ลมหนาวมาแล้ว เจ้าแก้วดอกป๋อ ตานข้าวใหม่นอ แสนสุขถ้วนหน้า หริภุญชัย งามล้ำแหลงหล้า เจิญปี้น้องมาม่วนแต๊ ขอเจิญฮ่วมงานสืบสานประเพณีบุญข้าวใหม่ครั้งที่ 7 ในวันตี้ 23 ถึงวันตี้ 25 มกราคม 2567 ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร ในงานต้านจะได้พบกับพิธีตานหลัวผิงไฟพระเจ้า พิธีทำบุญตานข้าวใหม่ พิธีอัญเชิญพญาข้าวเปลือก ปู๋จาพระธาตุเจ้าหริภุญชัย ฟังเตสนาธรรมจากพระเดชพระคุณเจ้า พระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดละปูน ฮ่วมกุศลถวายผ้าป่าสามัคคี กองทุนบุญข้าวใหม่ รื่นเริงบันเทิงสุขกับสังคมจาวนาลำปูนในอดีต จิม ช็อป ขนม และอาหารปื้นบ้านตี้หลากหลายรูปแบบ จื้นจมกับรสชาติตี้เป๋นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น กับข้าวสุดพิเศษ ข้าวนกงาป๋าปิ้ง ไส้อั่วล้ำลำ และพืชผักอาหารปลอดภัยจากกาดก้อมหริภุญชัย นอกจากนั้นต้านจะได้เพลินต๋าเพลินใจ๋กับก๋านแสดงปื้นบ้านอันอ่อนไหว ปาต้านสู่อ้อมกอดเมืองละปูน ด้วยก๋านนั่งรถถีบสามล้อ ผ่อเมืองละปูน เมืองแห่งอารยธรรมล้านนา ชมก๋านประกวดวาดภาพในหัวข้อ ข้าวดีมีคุณค่าเพราะว่าดินงาม โดยน้องๆ นักเรียนและศิลปินท้องถิ่น อบอุ่นยิ่งนัก มิตรฮักสหาย ขอเจิญหญิงจายมาแอ่วม่วนเล่น วัฒนธรรมไหลหลามเป๋นเส้น ระบำต๋ำเต้น ได้บุญแหละนาย ได้บุญแหละนาย